สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็พบกับน้องแป้งเชียงตุงนะคะ ตอนนี้น้องแป้งมาเปิดคลิปด้วยที่ท้องทุ่งนานะคะ ตอนนี้เป็นรถโรที่เก็บเกี่ยวข้าวแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังมาเอาฟางที่เขา เอาจากเข้าไปแล้วเนาะ แต่ว่าเรามาเอาฟางค่ะ เพื่อที่จะไปกองข้าวของเรานะคะ ซึ่งนี่นาของเราก็อยู่ตรงนี้เองค่ะ ก่อนแรกๆที่เราจะกองข้าวเนี่ย เราก็ต้องเอาแบบฟางเนี่ยปูข้างล่างที่แบบว่าที่มันแฉะๆก่อนนะคะ เพราะว่ามันแฉะไง ถ้าไม่แฉะก็คือแบบไม่ปูก็ได้นะคะ โอเค เอาฟางเข้าไป เอาฟางเข้าไปดู แต่ว่าต้องมีเชือกนะคะ โอเค เดี๋ยวน้องแป้งเอาไปก่อนนะคะทุกคน หอมชื่อดีด้านเลยนำกันนะ
มาผันเขาเออ
หนึ่งสอง มามาพันข้าวเอ้ยมามาพันข้าวเอ้ย
มีหน้าไตก็มามีหน้าเหนือก็มา
<laughs> มีนาไตก็มามีนาเหนือก็มาเนอพันข้าวเอ้ย <laughs> ปรบมือ อันนี้ก็เป็นเทคนิคการที่แบบว่า
ผันเขาผันเขา
คือแบบคนที่นี่เนี่ยก็จะแบบยังไงอะเวลาเราจะกองข้าวใช่ป่ะเราก็ต้องเรียกขวานข้าวนะคะ ผันก็คือแบบว่าขวานนะคะเนี่ยมันคือแบบมันมีเมล็ดข้าวแบบนี้ใช่ป่ะเนี่ย เราเอาฟางเนี่ยมาปูแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคของคนที่นี่ความเชื่อนะคะ ที่โบราณสอนให้ลูกหลานได้รู้เนาะ มีมาตั้งแต่ไหนแล้วนะคะนี่ก็ อันนี้เป็นเริ่มแรกเลยนะคะเพราะว่าข้างล่างมันเนี่ยมันแฉะใช่ป่ะ
เนี่ยบอกจอนะคุณคมนี่หรอป้า คุณหนุ่มปอเนี่ยมันคม
มันแฉะเราก็เลยต้องใช้ฟางเนี่ยปูก่อนแล้วก็เอากองข้าวเนี่ยมาใส่ ส่วนผู้หญิงเนี่ยคือแบบถ้ากองไม่เป็นก็คือแบบทำเหมือนคุณนายเรานี่เลย วันนี้เตรียมความพร้อมรองเท้าบูทหมวกแต่ว่าไม่ใส่ผ้าปิดปากนะคะ เพราะว่าเหงื่อออกแล้วกลัวว่าสิวจะขึ้นนะคะ แล้วก็ ถุงมือพร้อม
เอาผมคมมันเป็นคมอ่ะ
ฮะ คือแบบถ้าได้ประมาณ1หอบอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ค่อยเอาไปกองอีกทีหนึ่งนะคะ
ขอไป
ฮะ
มันควันกามันเจ๊มันก็ไม่หอ
คุณนายว่าอะไรนะ
เห็นไหมเห็นไหม
<coughs> วันนี้ก็เป็นสาวลูกทุ่ง1วันเนาะ พร้อมกับน้องแป้งเชียงตุงนะคะ ใครมีใจก็ตามมาช่วยได้นะเจ้า <laughs> วันนี้จะทำให้ได้1กล่องนะคะ กับคุณนายนะคะทุกคน โอเคขอทำต่อก่อนนะ วันนี้ไม่ได้จ้างทีมงานเนอะสิบอกเลยว่า เก็บทรัพย์เก็บทรัพย์ เก็บทรัพย์ เม็ดข้าวสวยมากนะคะ ดู มาผันข้าวเอ้ยคุณนายเอ้ยคุณนายเรามีเคียวด้วยนะคะใช้เคียวด้วยนี่ก็จะ โอเคอย่างหนึ่งนะคะก็แล้วแต่เทคนิคนะคะ นี่ดินมันยังแฉะอยู่เลยเพราะว่าปีนี้คือแบบน้ำเยอะมากนะคะ
จับมาป้ายมาที่ไหน จับสองคนสองคน นี่เนี่ย เขาเจ็บเขาที่ไหน นี่มันผม
นี่เวลาเราตัดใช่ป่ะเราก็จะเรียงไว้เป็นยาวๆอย่างเงี้ยแหละเพราะว่าอันเนี้ยเราใช้เครื่องตัดหญ้ามาเกี่ยวข้าวนะคะก็เลยต้องเป็น ที่อย่างที่เราเห็นเนี่ยแหละค่ะก็จะเรียงแบบนี้คือแบบการตัดข้าวการเกี่ยวข้าวเนี่ยก็มีหลายเทคนิคนะคะไม่ว่าคือแบบเราจะใช้ เราจะจ้างทีมงานคนมาช่วยอย่างเงี้ยก็จะเรียงไว้อีกแบบหนึ่งนะคะก็อันนี้คือเป็น ร่องรอยที่อันนี้ค่ะที่ใช้เครื่องตัดหญ้ามาเกี่ยวนะคะ
หัวมาในปอดด้วยไหน
มาดูกองข้าวของเรา ดูพระเอกของเรากันนะจ๊ะเนี่ย เห็นปะ เชียส หนึ่งหอบ มาอีกรอบหนึ่งใช้เท้าด้วยนะคะสองหอบ จัดไป ก็ประมาณนี้นะคะโอ้โหแรงมากเลย
อันไหนใส่เข้าที่ไหน
โอเค
อันไหนใส่เข้ามาที่ไหนเจ็บลงที่ไหนจานออกมาที่ไหน
อ๋อ เอา โอเค เอาปลายมันรวมกันนะคะนี่เริ่มละเริ่มจะเป็นกองแล้วนะครับนี่
มา
เดี๋ยวให้ดูเหงือกก่อน ดูตรงที่ตานี่นะ มันกำลังจะหยดใส่ตาแล้วทำไมวันนี้แดดร้อนอ่ะ ที่เราไม่ทำงานนี่คือแบบแดดไม่ร้อนพอเราทำงานทำไมแดดร้อนอ่ะ
มันถูกมาจับเขาอ่ะ
อือฮะดูน้ำเหงือกนะคะกำลังจะตกที่ตาแล้ว ไม่แน่ใจกล้องจะเห็นหรือเปล่า ตอนนี้เราก็ย้ายมาถึงข้างบนแล้วนะคะ โอ้โหวันนี้ไม่จ้างทีมงานเนี่ยจะไหวไหมเนี่ยคุณนาย เราลงมือเองเลยนะคะเนี่ย คือแบบที่เราไม่จ้างคนอื่นเนี่ยส่วนแบบเหมือนครอบครัวคนอื่นเนี่ยเขาก็ทำกันเองอย่างจุดนู้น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 ประมาณ 4 5 6 จุดเลยนะคะเนี่ย จุดเราเองก็อีกหนึ่งจุดแล้วนะคะ โอ้โหวันนี้ร้อนสุดๆเลย คือน้ำเหงือกตกใส่หน้าใช่ป่ะ พอมันย้อยมาถึงปากเนี่ย เค็มดีนะ เค็มดีนะ
นี่ไหนกำลัง
ฮะ
นี่ไหนพลังนี่กะ
ฝรั่งแห่งข้าวเหนียวไม่ใช่สิอุ้ยที่นาเราไม่ได้ปลูกข้าวเหนียวนะคะจะบอกกันเลยว่าไม่ได้ปลูกข้าวเหนียวนะคะเป็นข้าวเจ้าข้าวสวยร้อนๆเลยล้นๆเลยตัวมันคือน้ำเหงือกหรือว่ามันคือขี้มูกหรือว่ามันคืออะไรย้อยมาใส่ปากแล้วมันเค็มปี๋ปี <laughs> เนี่ย โอ้พอล่มแล้วก็ดีใจ นี่กองข้าวของเราก็เริ่มได้แล้วนะคะเริ่มโตมาทีละนิดทีละนิด ว้ายเฉมากเลยพี่น้อง น้ำเยอะดีน้ำดีจริงๆปีนี้ โอ้โห แม่ที่หน้าบ้านน้ำหนอง โอ้โหวันนี้ได้เห็นนางแตงทำงานเต็มๆเลย ตากแดด โอ้ มา ไม้เสียบไม้ในตำนานนะคะที่ยาวที่สุดไม่มีที่ไหนในโลกนี้ <laughs> คิโมไปก่อนนะคะโอเคก็อันนี้คือแบบ ตอนนี้นะคะน้องแป้งก็ก่อไฟถ่านมาเรียบร้อยแล้วนะคะคือแบบหลังจากที่ไปทำงานเนาะก็มานั่งพักผ่อนสักแป๊บหนึ่งก็จะมาย่างด้วยที่แบบว่าเราไม่ต้องใช้ไม้เสียบนะคะย่างไส้กรอกลูกชิ้นที่ อยากจะกินไส้กรอกจี่จ้า เราก็จะเรียงแบบนี้แหละนะคะ เรียบร้อย ได้ปะเนี่ย2 4 6 8 9 10อันนึงเลยไป ได้อยู่นะแล้วก็เอาอะไรมัดอะ <laughs> อันนี้ ตะไคร้เมื่อวานยังหอมอยู่เลย ได้ฟังเพลงเลยนะคะวันนี้ เหลี่ยมไหมล่ะ ทีนี้จะย่างยังไงแค่นั้นแหละ โอ้ยยาวไป <laughs> โอ้ย ไกลไป ได้อยู่ yes ได้เห็นไหมล่ะ เหลี่ยม <laughs> หัวเราะตัวเองก็เทคนิคนี้เอาไปทำได้นะคะคือแบบที่เนี่ยดินมันนิ่มอยู่แล้วนะคะก็เอาเสียบลงไปเลยเหลือลูกชิ้นหาไม้เสียบลูกชิ้น เดี๋ยวอีกสักพักคุณพ่อคุณแม่มาก็ได้กินแล้วนะคะตอนนี้วันนี้เนี่ยมีกับข้าวอะไรบ้างคุณนายเราผัดก๋วยเตี๋ยวผัดมาด้วยนะคะขอชิมดูก่อนได้บ่ ชิมไปหลายรอบแล้วแหละ เรียกคุณแม่มากินข้าวได้เลย เที่ยงแล้วจ้า12 โมงแล้ว คือแบบชอบอะเวลากินข้าวที่ทุ่งนาอย่างเงี้ยนะคะก็ แบบ ฟังเสียงดนตรีจาก น้องวัวน้องควายเนี่ยกลิ้งกลิ้งกลองกลองแกล้งแล้วก็รับลมชมวิวจากธรรมชาติ มองไปด้วยวิวที่เขียวสวยจากต้นไม้มองด้วยหนองน้ำที่แบบสดชื่น <laughs> นะคะ ก็ตอนนี้ก็ย่างไส้กรอกก่อน ย่างทีละ10 อันก็ได้นะมั้งไม่มีไม้เสียบอะ ใช่ปะ DIY อย่างมากเลย ยังไม่ได้ ใจเย็นใจเย็น สูงไปไหมเนี่ย โอเคได้ เดี๋ยว มารอดูกับข้าวของเรานะคะคือวันนี้เนี่ย ไม่ใช่แค่ที่นาเรานะคะที่กองข้าวเนี่ยที่อื่นก็กองเยอะเหมือนกันนะคะก็มีหลายๆเจ้าเยอะมากเหมือนกันโอเครอไส้กรอกสุกกันดีกว่านะครับ ดูกองข้าวของเราเริ่มโตขึ้นมาแล้วนะคะตอนนี้เราก็เริ่มใช้ที่เป็นขั้นบันไดอย่างนี้ค่ะ ก็ที่นี่จะประดับมาด้วย ไม้ไผ่นะคะ DIY เห็นปะไม่มีตะปูแม้แต่อันเดียวเลยนะคะเห็นปะเนี่ยเขาก็จะแบบ เจาะรูตรงนี้แล้วก็ อะไรนะคะเสียบไม้เราเขาเรียกว่าอะไรก็เสียบตรงไปตรงนี้เลยนะครับนี่เห็นปะ แรงมากเลย นะครับ มาดูกองข้าวกันก่อนเดี๋ยวน้องแป้งจะขึ้นดูนะคะ นี่ก็จะมี จุดตรงกลางอย่างนี้ด้วยนะคะก็ วันนี้เนี่ยได้พาทุกคนนะคะนางเปง มาลงมือทำนานะคะแดดร้อนมากๆพอปกติใช่ป่ะคือแบบเราเนี่ย อุ๊ยเหยียบไม่ได้แล้วเนี่ย แป๊บนึง ปกติเนี่ยเรามานาใช่ป่ะเราจะเจอฝน เราหรือไม่ก็เราจะเจอแบบมันไม่ค่อยร้อนขนาดนี้ไงแต่วันนี้คือแบบโคตรร้อนสุดๆเลยนะคะแต่วันนี้เนี่ยน่าจะได้แค่กองเดียวนะคะเพราะว่ายังแห้งไม่เสมอกันนะคะแล้วก็คุณพ่อก็ค่อยๆตัดไปค่อยๆเลี้ยงไปไงคือแบบ จะต้องรอให้มันแห้งด้วยไม่งั้นคือวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกค่ะแล้วก็คือแบบน้ำ ในล็อกนาเขาเรียกว่าอะไรอะในคันนาของเราเนี่ยก็ยังแฉะๆอยู่เลยนะคะแต่ว่าแดดก็ดีนะคะ ถูกใจเจ้านานะคะเวลาแดดเนี่ย ถ้าฝนนี่คือไม่ถูกใจเจ้านานี่ จนนู้นคนอื่นเขาก็ทำกันอยู่นะคะทุกคนแดดร้อนมาก ก็ใกล้จะเสร็จแล้วเหลืออีกแค่นิดเดียวนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจคนชาวนาอย่างน้องแป้งด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยคือเมื่อกี้เนี่ยน้องแป้งก็ไม่ได้ถ่ายนะคะหลังจากที่กินข้าวเนี่ยถ้าเวลาน้องแป้งถ่าย ช่วงเวลากินข้าวใช่ไหมทุกๆคนก็คือแบบมันเป็นช่วงเวลาที่หิวข้าวเป็นเวลาที่กินข้าวกันพอดีเลยอะเวลาน้องแป้งจะตั้งกล้องขึ้นมาแล้วก็หลายๆคนก็คือแบบ จะทำอะไรไม่ค่อยจะถูกนะคะก็น้องแป้งก็เลยไม่ได้ถ่ายบรรยากาศที่กินข้าวกันนะคะไว้รอ EP หน้าดีกว่านะคะว่า จะมีอาหารเมนูอะไรบ้างเนาะสำหรับวันนี้ก็กินแกงผักกาดนะคะแล้วก็กินน้ำพริกเนาะ <laughs> ส่วนคุณนายก็ มีอยู่นะคะก็ตอนนี้ก็น่าจะ ปลูกมะระหวานที่หนองนากันอะ เพราะว่าใกล้จะเสร็จแล้วคุณพ่อเอามาคนเดียวก็น่าจะได้แล้วเพราะว่ามันสูงมากแล้วเนาะเนี่ย นี่ สูงมาก ว้าว นี่จะเป็นอย่างนี้นะครับ เรียบร้อยนะคะดูเม็ดข้าว
กันละ
เม็ดข้าวดีงามสวยงามมากๆ
นี่คนปกติใส่นี่เป็นยิบที่ไหน ใช่ไหม
เที่ยงขึ้นเลยนะคะ
ใช่อ่ะ ชิมขึ้นกันละ ตั้งใจอย่าไปช่วย
โอเคเดี๋ยว สวยงาม ดูท้องทุ่งนากัน นี่น้องของเราก็อยู่ขวามือตรงนี้เองนะครับ ต่อไปเนี่ยคงต้องให้คนอื่นเขามาช่วยแล้วแหละเพราะว่าคือแบบถ้ามันแห้งถ้ามันแดดอย่างนี้เนี่ยนะคะก็ จะเลี้ยงไว้แบบนี้เลยนะคะ นี่ โอ้น้ำใสมากเลยอะคุณนายเราทำอะไรกันเนี่ย นี่น้ำที่ล้นจากหนองของเรามานะคะ เย็นมากใสคุณนายเรา ทำนู่นนะคะ โอ้ ดีงามมากเนี่ยมันก็จะล้นแล้วนะคะ ไปดูคุณนายเราสิวันนี้ จะปลูกอะไรเห็นบอกว่าจะปลูกมะระหวานด้วยนะคะเพราะว่าเอาจากที่บ้านมานะคะ วันนี้ชมบรรยากาศที่โคกหนองนาเต็มๆกันไปด้วยไปเลยนะครับนี่ แล้วก็จะปลูก นี่ต้นมะฝรั่งก็ออกแล้วนะคะมะฝรั่งนะคะ ต้นอะไรก็ออกเริ่มเยอะแล้ว เนี่ย จุดกินข้าวของเรา คุณนายที่ปลูกยังนี่
น้อยก็แรกค่ะ
มันน้อยก็ละ มาราหวานนั่นเองนะคะนี่ โอ้โห ไปอยู่อะไรที่ล่มขนาดนั้น
นี่ต้นผักชีแน่
แกงผักฮี่อันนี้อะไรคะต้นผักฮี่
จ้าพอ
ติดแล้วใช่ปะ กิจกรรมโคกหนองนานะครับ อันเนี้ย วิวดีวิวร้อยพันล้านนะคะเห็นคอมเมนต์ เนี่ย ที่เราก่อไฟเมื่อกี้โอ้ดูไส้กรอกลูกชิ้นของเราก็กินหมดแล้วเหลือ แค่4 ชิ้นนะครับ ไฟเว้ย โอเคหนองน้ำก็เยอะมากๆเลยอ่ะ เดี๋ยว สวยงาม น้องแปนร้อนมากดูเกือก โอเคเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็น่าจะเสร็จแล้วนะคะก็น่าจะได้กลับบ้านไปพักผ่อนกันแล้วนะคะแต่ว่าที่เหลือก็คุณพ่อน่าจะ เกี่ยวข้าวต่อนะคะฝากเป็นกำลังใจน้องแป้งด้วยนะคะ โอเคเดี๋ยวไปช่วยคุณนายกันนะคะปลูกมะระหวานนะคะ เกลี้ยงได้แล้วนะคะกองข้าวสำหรับวันนี้นะคะได้1กองจ้าส่วนที่อื่นเนี่ย อันอื่นเนี่ยยังไม่แห้งพอนะคะตอนนี้น้องแป้งก็จะกลับบ้านแล้วค่ะแล้วเจอกันใหม่ EP ใหม่นะคะวันนี้นางตุ๊กตุ๊กมาค่ะเดี๋ยวกลับบ้านกันนะคะแล้วเจอกัน EP ใหม่เนาะสำหรับวันนี้ขอล่ำลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย ที่อยู่ตาเล็ก กินเจ้าขับรถฟังเซเอาอะไร โกงใช่ไหม ขับรถตุ๊กตุ๊กไง ชิวชิวชิว อันนี้คือรสชาติมากๆเลยนะ อะไรอะไร ถ้ารถยนต์นะแบบไม่ได้นะ โอ้ จับแน่ๆ กลับก่อนคุณพ่อ
จอนผัก จอนผัก